วันนี้เรามาเที่ยวสวนแคคตัสที่พิษณุโลกกันนะคะ พอดีว่ามาทำธุระที่พิษณุโลกเนาะ แล้วก็เลยมา ดูสวนแคคตัส อันนี้จะอยู่แถว อะไรนะ ชื่อจุกจิก กระจุกกระจิกกระบองเพชรนะคะ
เบอร์โทรมีเบอร์โทรด้วย
อันนี้เนาะที่พิษณุโลกนะคะ แถวบัวคลี่อะค่ะ อันนี้ก็จะมีต้นเล็กๆเนาะ วันนี้แฟนให้งบ500 บาท
ไม่พอหรอกตัวละ
ดูท่าแล้วจะ
ไม่พอ
ไม่พอยาไส้นะคะ500วันนี้ นี่อันนี้สวยมาก
ใต้ล่างด้วยอีก
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ข้างล่างก็มีต้นเล็กๆนะคะ นี่จะไปเหยียบต้นไม้เขาแล้วโอ๊ะ
อย่างนี้ต้นอะไรนะ
อันนี้แมมฮุยนี่ นกฮูก
จำชื่อไม่ได้อ่ะ ใบมันเป็นพวกใบเสมานั่นแหละค่ะแต่ว่า ชื่อมันอ่ะ
ต้องปลูกอย่างนี้อีฟใหญ่ๆนี่
ลูกกอล์ฟนี่แล้วก็ แบบนี้ไม่มีขาย มีขายไหม อิบใบ
สวยอะ
นี่ ถ้าได้ไปอยู่หน้าโรงเรือนก็จะสวยเลยนะคะ เขาไม่รู้เขาเรียกอะไร เพียหรือเปล่า หนามเขาแหลมมากอันเนี้ย แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เห็นมีหน้าโรงเรียน
เนี่ยโอพันเทียใบเสมา นี่นะคะ
เหมือนมิกกี้เมาส์นะ
เหมือน ก็อันนี้ จะเป็น ช่วงนี้แดดแรงหน่อย
นี่โซนหน้าบ้าน
โซนข้างๆนะคะ ก็จะมี
น่าเสี่ยงพี่อีฟ
แอสโต
มีนะแต่กล้าเสี่ยงปะ
อ๋อ
แต่ต้องไปฆ่าเชื้อก่อน
ไอเพี้ยใช่ไหมเพี้ย เดี๋ยวพี่ไปแช่นั่นเลย นี่นะคะ มียิมโน
อันนี้ให้ไปปลูกแต่ว่าต้องไปจัดการมันก่อน แต่ถามว่าตายไหมไม่ตายหรอกอุ้มมัน
นี่ สวยแล้วก็นี่ฝั่งเนี้ย
พันเดียวกับตัวนั้นเลย
จะเป็นยิมโน ด่าง
มันหลุดมาจากนั่นแหละ
เนี่ยเห็นไหมคะ
ลมแรง
ก็เอามาตอน
สวยอ่ะ
ซื้อมาเหมือนกันซื้อมาปลูกแล้วก็
ตอนผมก็ปลูกต้นเล็กๆอะ
หนูก็ซื้อมาเป็นใบๆนั่นแหละค่ะแต่น่าจะมีแค่ประมาณนัก
อันนี้ดู อันนี้อะไรหนามเดี่ยว เห็นไหมคะหนามเดี่ยวมีแต่
สี่ใบได้มั้ง
เป็นหนาม
แล้วมันก็โตเอง
เค้กมาโดโด แล้วก็นี่ สวย สวยมาก อันนี้กี่บาทเนี่ย น่าจะแพงอยู่เนาะ
นั่นนะเนาะ
25,000นะคะต้นนี้ คือแฟนให้500ค่ะ25,000ไม่ได้เลยนะคะ
ของงบเพิ่มหน่อย
ต้องของงบเพิ่ม
ของงบเพิ่มหน่อยจ้า ชี้ต้นถามต้นนี้
มีต้นเล็กๆ อันนี้เรียกอะไรคะขนแกะปะ
ขนแกะ
ใช่ไหม
สวยนะ
ขนแกะ
ต้นใหญ่มาก
นี่ขนแกะต้นใหญ่ นี่
อันนี้ขนนกขาวขนล่ม
ขนนกขาวขน
โอ้ยอันนี้
ใครก็กรี๊ด
ร่ม อันนี้สวยมาก
ต้นอะไรเนี่ย
คามิเน่แดคามิเน่เหลือง
คามิเน่เหลืองกอนี้
ของตัวเองก็มีแต่ต้นน้อยๆหาย
สุดยอด
ใช่ ที่ว่าตอนไลฟ์สดเราแบบมีใครก็ถามใครก็ถามต้นเนี้ย
โอ้สวยใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ อันนี้สวนจุ๊กจิ๊กกระบองเพชรอยู่ในกลุ่มเพจรักแคคตัสด้วยนะคะ ก็จะมีไลฟ์สดด้วย
ใช่
ขายนะคะ ใครสนใจ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ไม่ได้ขาย
อ๋อ นี่ไม่ได้ขาย
เป็นเขาเรียกเป็น
เอาไว้ ชม
โชว์ ไว้โชว์หน้าร้าน
นี่
ถ้ามีหลายกอเราจะแบ่งแหละแต่เราก็ผลิตออกมาได้กอเดียว มันไปหมดอ่ะเพื่อนข้างเคียงตอนเด็กๆอ่ะ
อันนี้ก็ คามิเน่เหลืองเหมือนกัน
ใช
ใช่ไหม่คะ อันนี้ก็รังนก เนี่ยเต็มเลย
ถ่ายตอนผสมไหม ผสมเกสรให้ดู
ก็มาดู นี่แล้วจะมา ผสมเกสรแอตโต อันนี้แอตโตก็เต็มเลยนะคะ
เยอะแยะเลย
นี่ให้ดูนี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะเอาสีด่างเอาด่างเข้ากับม่วง
นี่แล้วผสมเกสร
ได้มาแล้วแล้วเราก็เอามาใส่เนาะ ใส่ตรงกลางนะคะ
นี่ผสมกัน
ชึบ ใครอยู่ข้างใน
อ๋อ
แล้วเราก็เอาอันนี้ ไปใส่อันโน้น
นี่ด่างผสมด่าง
แค่นี้เอง
อันนี้ทำวิธีแบบนี้นะคะ
ได้เดี๋ยวเราก็จะติดฝัก
มีต้นนู้นด้วย ดูต้นนู้น
ใช่เดี๋ยวเอาด่างไปใส่ นี่ก็มีเต่า
เต่า
ถ้าได้เต่าด่างทำไงเนี่ย
เต่าด่างก็แจ่มเลยทีนี้
สวยเลย กึ๊บ นี
นี่มีเต่านี่ดูปลาดาวสวยมาก
่ ปลาดาวติดฝักแล้ว ตั้งท้องแล้ว อันนี้ติดฝักหมดแล้ว
ปลาดาวเอาอะไรเข้า
ปลาดาวเมื่อวานก่อนปลาดาววันนั้นเอาด่างต้นนี้เข้า แต่ไปมาอันนี้ไม่เข้า
นี่ไม่ติดเนาะ
ใช่ไม่ติด
เนื้อเต่าสวยมากเลยอยากได้เต่าแบบนี้
มีแบบพี่เขามาจีบบอกว่าเดี๋ยวเราไม่มีแม่ พวกนี้เป็นแม่ที่ดีมากเลยค่ะ
ดอกมัน
ได้เยอะ
เราเอาลูกก็ได้นะคะเต่า ต้นแม่ ถึงปล่อยก็ไม่มีตังค์นะคะตังค์
มีจี
นี่วีนี่ สวยนะวี
โอ้แสง
มีเยอะมากมีหลังร้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน
อันนี้ยิมโนไหม
ใช่อิม
ดอกชมพูต้นใหญ่มาก
ละไอ้ถูกไปละ
นี่นะคะก็ขนแมว อันนี้
แมว
มอนสเตอร์ไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะนมพวกนมอะ
อ๋อ
นมสาวนมพันเต้าอะไรพวกนั้นอะ
ตระกูลนั้นใช่ไหม เฮ้ยอันนี้มีดอกเลยอันนี้ต้น
ใช่ดอกน้อย
นี่เพื่อนๆเห็นไหม สวยอะอันนี้ต้นอะไร
ๆชื่ออะไรไม่รู้อะ
ต้นอะไร อะไรวะน่ะ จางเลยค่ะ
ใช่
สีจางนี่ มีดอกนะคะ สวยดอกเล็กๆ เต็ม นี่ก็เกลือ
คามิอะไรสักอย่าง วัน
นี่เพาะเต็มเลย
2-3 วันอะ แล้วเปิดแล้ว แดดจัดเกิน
แดดร้อนนะช่วงนี้
น้อง น้องแทบพลีชีพเลยอะ
ช่วงนี้แดดแรง เนี่ยแต่ดูแบบโอ้โหเพาะเยอะมากค่ะ เยอะกว่าที่บ้านอีก เดี๋ยวอนาคตเราก็จะเพาะเยอะแบบนี้นะคะที่บ้านเรา
เสียใจมากเลยน้องจะตาย
ดูเห็นไหมโอ้โหเต็มเลย เพียบ อันนี้พิงค์ไดมอนด์
ที่เห็นมัน
ใช่
ออกดอก
ที่กราฟไว้มีเต็มเลย
มันออกดอก ไม้กราฟตั้งแม่นั่นแหละค่ะแม่เขาซื้อมาเพื่อ
สวย
เดี๋ยวรอผลิตเมล็ดพวกนี้ ดูดิปีนี้ของจิ๊บยังไม่ค่อยออกดอกเลยอันนี้เอาไว้ให้ชมจะได้เห็นว่าไม้แคะเป็นยังไงเพราะว่าเพื่อนเขา3
สวยมาก
ปีอะค่ะตอนนี้3 ปีนะเพื่อนเขาโตหมดแล้ว
ไม้แคะ
ไม่แคะ
นะคะ
ไปเลี้ยง
เราก็มาหลังบ้านเขา <laughs> มาส่องนี่ มีเต็มเลย อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้สวยมากเลย
ช็อกโกแลต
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 มีต้นเล็กๆไหมอ่ะ
แม่ช็อกต้นเล็กไอ้ช็อกต้นเล็กหมดยัง อ๋อ
เนี่ยคามิเน่
เอ๊ะ
เพื่อนดู
อาร์มอ๋อมีคนนึงเปิดประตูรถใช่ไหม หลานเปิดประตูรถคนนึง แล้วตกใจเห็นมีใครเปิดประตูรถ
คามิเน่ โอ้นี่ลูกกอล์ฟยักษ์
หลานหายไปคนนึง
อุ้ยชอบต้นนี้อ่ะ
<laughs> ต้นนี้เหรอเก็บอยู่
เก็บดู
ใช่ ที่ถึงขั้นต้องปลูกรวมกันไว้อ่ะเนี่ยอย่างสามสีสี่สีอย่างเงี้ย เดี๋ยว แวบ อันนี้คืออนาคตที่แบบ ทำเป็นกอ
สวย อยากได้ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะแต่ว่า เขาไม่ขาย
กี่พันเท่าไหร่
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายนะคะอันนี้เราก็อดไปนะคะ
ต้นเขาที่หนูที่ไปนะคะ
เหลืองมากเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นกราฟ คามิเน่กราฟแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกราฟ
ใช่ช็อกโกแลตกราฟ
ช็อกโกแลตกราฟเลย
เขาจองไว้หมดแล้วแม่กราฟ
นี่ ช็อกโกแลตกราฟ
เดี๋ยวมีอยู่ในร้านมีในร้านอีก หน้าบ้าน
เว้ยนี้น่าเลย
แบบนี้ตอนนี้ของแท้จริง
พอดจานบินหรือเปล่านี่ จานบินน่าจะจานบิน
ใช่แล้วจานบินจ้า
นี่
จานบินมีต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้านนะ
เต็มเลย
แต่ว่า เออมันโตแล้วมันขี้เหร่อย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยทำไมอันนี้สวยจัง
เนี่ยขี้เหร่หรือขี้เหร่หรือสวย
เนี่ยอันเนี้ย สวยเนี่ย นี่เห็นไหม
ต้องไปเปลี่ยนกระถางมั้งมันแบบอะไรเงี้ย
มันเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงใช่ไหม่แต่ว่าตรงนี้สวยดีขาว
ใช เนี่ยดูคือโคนมันอะโคนมันไม่ค่อยสวย
ๆโคนมันโดนน้ำ ไปดูไอ้นั่น อะไรนะที่ไม่มี
นี่คือแอสโต
เนี่ย
ที่เป็นโกะทั้งหลาย
แต่ สวยนะ
ใช่
ที่เดินเลยมาแล้วที่ไร้หนามอยู่ตรงนี้ข้างหน้า
ข้างหน้าเรา ตรงนี้ เนี่ยแบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ย
แบบไหนอีกนี้
แบบนี้แบบนี้
อืมเต็มเลย
อันนี้ต้นที่พี่จองไว้สวยเปล่า
นี่
โอแนม
สวยมากต้นนี้นะคะเราเอฟไว้ตั้งแต่ในเพจนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาที่นี่
อันนี้อะไรอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยสวยเนาะ
อันนี้
เป็ก อีพี
สวยนะ
อีพี
พอขึ้นมาแล้วสวย
อันนี้ก็ยังไม่มีนะคะอีพีเนี่ย
ระวังจะโดน
500ไม่พอแล้วค่ะตอนนี้ ต้องเบิก ด่วนๆนี่อันนี้ดูด่างหลักส้ม ด่างส้มอันนี้ปล่อยไหมคะ
ไม่ได้ปล่อยเลยค่ะดังเดี๋ยวจะรอทำอีกล็อตหนึ่งนะ
ถ้าปล่อย
เพิ่งได้ออกดอกเนี่ย
จองก่อนนะคะจอง
ล็อตนึงนะ ค่ะ อันนี้เนี่ยอันนี้ให้ดู
อยากได้ด่างส้มมีแต่ด่างเหลืองนะคะ
ในสิ่งที่พี่บอกใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย
อืม
อยากได้แบบนี้ ยังไม่มี
แต่อย่างเงี้ยแต่ถ้าจะยับขนาดเนี้ยจะมีต้นนี้ต้นเดียว แล้วก็มีต้นแฝด
นี่อยากได้ต้นนี้
ปลูกเป็นชุดๆอย่างนั้นสวยนะ
มันเป็นพอร์ตปะ
ดีครับ
ใช่มาปลูกรวมกันไว้ก่อนมันจะได้แย่งอาหารกันให้โตเร็ว
นู่นนู่นนู่น นี่นะคะเดี๋ยวเราจะ ไม่รู้กี่บาทนะคะต้นนี้แต่เราจะจีบไว้ก่อน
ๆจะจีบ
จีบตรงนี้แล้วก็อันนี้เขาก็ยังไม่ปล่อยนะคะเพราะว่าเอาไว้ทำพันธุ์
ด่างเดี๋ยวทำพันธุ์เพราะว่า
ด่างส้มเนาะ
ไม่ค่อยมีใครโพสต์ด่างเลยเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ยเหมือน
ส้ม
เก็บกันใช่ไหม
นี่เนาะ
ใช่แล้วก็มีแต่ว่าที่มีเชียงใหม่นะ
แล้วก็เหลือง
ที่มีเขามีเยอะนะเป็นทุ่งเลย
ด่างเหลือง
แต่จะเป็นด่างเหลือง
สวยนี่แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นลูกๆ
พอจะเห็นในงานทีต้นขนาดนี้มันไม่ต่ำกว่า3,000อ่ะ
อืม
แล้ว
คือ
สวยจัง
ก็
เราก็เลยต้องซื้อแต่น้อยๆแล้วก็ทำแต่ตอนนี้ผสมเองได้แล้ว
อ๋อ
นี่นะคะเต็ม เยอะมากอ่ะ นี่ให้โชว์เลยนะคะเนี่ย
ติว เมื่อวานขายต้นนี้ไป
อัน นี้ไม่ได้ขาย
สวยมาก
15,000
โอ้
ให้ชมเฉยๆแต่ว่า
สวยสวยสวย
อันนี้มันได้ต้นเดียว จริงๆเขาเป็นพี่น้องกัน
ไม่ขายนะคะ
ประมาณ2 ปีกว่า
หนึ่งสองสามน่ะ
อ๋อนี่เป็นพี่น้อง
แต่ว่าขาย
ได้แบบนี้
กัน
ไปเยอะแล้วไงที่ขายตอนเล็ก
มาประมาณ 10 ต้น
อืม
ใช่
นี่
เขาไปประกวดที่
แล้วก็ดู
ไปอยู
เซ็นทรัล
อันนี้
่กับ
ชนะคู่กัน
อ๋อครับ
สวยมาก
วาชิอ่ะ ต้นหนึ่ง
อืม
ที่นี่จะยิมโนด่างสวยมาก
ที่เขาเอาไปประกวดเราได้ที่หนึ่ง
เห็นไหมคะ
อ๋อครับ
แต่พอต้นนั้นไปอยู่เขาแล้วมันเขียว
ด่างสวยกันแบบ ด่างสวยอะ
อืม
แล้วก็ลายมีลาย
หลักหมื่นราคา
ผมไม่ค่อยรู้
ก็ผ่อน 0% 10 เดือน <laughs> นี่เพื่อนๆดูเห็นไหมคะ เยอะมาก ใครสายด่างมาที่นี่เลย
พิษณุโลกนะจ๊ะ
พิษณุโลกนะคะ <laughs> ไม่ใช่เลยนะคะพิษณุโลก <laughs> นี่ดูต้นนี้
ต้นนั้นนะเรา รอข้างล่างให้ด่างครบค่ะ
สวยมาก
โอ้จะสวยมากเลย
ยอดบนขึ้นเขียวเฉยโอ้ยเสียใจตอนแรกมันครบแล้วข้างบนอะ
ยอดบนนะ
อ๋อ
ข้างบนยอดอะครบเขียวครบละ
สวยมาก
ดันขึ้นเขียวซะงั้น แล้วก็จะมีตัวเล็กตัวเล็กอะวันที่ไปประกวดอะจิกไม่เห็น
นี่
กระถางน้อยนะอันนั้นอะสมมาตรเลยด่าง
สวยมาก
แล้วก็มันสามารถ ประกวดไซส์ไม้เล็กได้ไง น่าจะมีลุ้นกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้
ดูด่างเยอะมาก แต่ชอบต้นนี้มากเลยค่ะนี่
อีทีอบอยู่
หลักหมื่นมั้งตอนนี้
ไม่ขายเลยนะถ้าขายก็คง
อบเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็กันแมลงด้วยอะไรด้วยค่ะ
ถ้าขายน่าจะไปนานแล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าขายน่าจะไปนานแล้ว
แล้วก็ปรับสภาพไม้ค่ะ
Control เรื่องน้ำ control เรื่องน้ำด้วย
ด้วยค่ะ
โอ้ยฝั่งนู้นอบผิว ฝั่งนู้นก็มีนะคะที่เป็น
เพราะมีแมงกวนเหมือนกันนะ
คลุมไว้หมดเลยเนี่ย โอ้เยอะมากเลย
แมลงอะไรเงี้ย
อันนี้นะคะด่างเราเลือกมาได้ต้นหนึ่ง นี่นะคะ จากสวนกระจุกกระจิกกระบองเพชรเดี๋ยวรอ
เหมือนมันแบบ
แสงเห็นไหมคะ
ใช่แสงมันไม่ได้เลย
อันนี้ด่างมาเกือบครบแต่เราเอาไปลุ้นต่อ ตอนแรกจะเอาอันนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ขายนะคะอันนี้เป็น เก็บไว้ทำพันธุ์ก่อน
เก็บไว้ทำพันธุ์เพราะแดงจ๋าเลย
ใช่
แดงส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นไอเนี้ยฮิโบตันโดนอะไรแทะก็ไม่รู้
นี่อันนี้เดี๋ยวเรารอต้นนี้นะคะ
หมุนหมุนหมุน
อยู่ไหนคะ
แต่ลุ้นอีกนิดเดียวเอง
สวยมาก
แม่ไม่อยู่
ลุ้นลุ้นหน่อยเดียว
แม่ไม่อยู่ค่ะ
สายลุ้น
อ้าวใช่เหรอ
แต่ลุ้นแต่มาแน่นอน
มันจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวอะมีตาปนๆมีพุงมีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอโตขึ้นก็เปลี่ยน
นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นพันธุ์อะไรนะ
เป็นยิมโนเนี่ยค่ะ
ยิมโน
ยิมโนเหรอครับ
เป็นไม้เมล็ดที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่มันเป็น
อืม
เนี่ย
เต็มเลย
เยอะมากยิมโน
ใครสนใจมาได้
เนี่ยเต็มเลย อันนี้นะคะต้นไม้ที่เรา
สรุปยอดนะครับ
ได้มา กำลังรวม อันนี้คือช็อกโกแลต นะคะ2ต้น แล้วก็อันนี้แอสโต อะไรนะ เต่าเหรอกิโกะ
เต่า
แล้วก็อันนี้มีแบบออกแนวเหมือนจะเป็นคลิปนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ ปลาดาว เห็นไหมคะสวย
สวยต้นนั้นอะ
อันนี้
ได้มาเป็นเหมือนปลาดาว
ของแท้เลย
ประดับ สวนที่บ้านเราแล้วก็อันนี้ยิมโนด่าง ได้มา เราเอาต้นเล็กไปนะคะเพราะต้นใหญ่ ราคาสู้ไม่ไหว
สวยนะเดี๋ยวโตไปอะ
แล้วก็อันนี้ LB นี่นะคะ เห็นไหมเป็นแบบ นี่นะคะ
ไม้อนาคต
เป็นไม้อนาคตทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวรอสรุป
อันนี้ที่อัน
เกินงบนะคะ
นี้ที่ติ๊กบอก450เนาะ
ใช่
ก็ได้ 3,600
อันนี้ ยังไม่ตัดเลยว่าแต่
ก็ทั้งหมดนี้นะคะ ช็อกโกแลต2ต้น LB 1ต้นแล้วก็ด่างเนาะก็แอสโตปลาดาวแล้วก็พวกกิโกะแล้วก็คิสนะคะทั้งหมด 3,600 นะคะจาก500กลายเป็น 3,600 แล้วก็อันนี้เอาแถม นี่ สวยไหมคะ โอเคค่ะเราก็ตัวเบากันกลับบ้านนะคะ